สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้จ๋ามีแนวทางอีกแล้วนะคะ ใครอันเนี้ยนะคะ ใครที่ไม่เชื่อนะคะ ก็ต้อง ลองดูนะคะ ลองลุ้นดู อันนี้จ๋าเองก็ ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันจ๋าก็มานั่งนึกอยู่ นึกในความฝัน จนตอนนี้นะคะจ๋าก็มาดูข้อมูลทุกอย่างนะจ๋าก็เลยคิดว่า เราฝันหรือมันเป็นความจริงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะมีแนวทางจาก ที่ไหนนะคะ มาฝากเพื่อนๆในวันนี้ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๋าด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้จ๋าก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ที่สำคัญเลยเพื่อนๆนะคะที่ ติดตามจ๋าอยู่ตลอดเรื่อยมานะคะจ๋าขอฝากนะคะ แฟนเพจด้วยนะคะ ก็จะเป็นนะคะจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์เข้าไปนะคะ เข้าไปทาง Facebook นะ แล้วกดตรงแว่นตานะคะ แล้วก็พิมพ์เลยจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจนะคะ เดี๋ยวช่องของจ๋าก็ขึ้นนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่า รูปพื้นหลังนะคะ พื้นหลังของจ๋าเนาะจะเป็นรูปท้องนานะคะ รูปก็ รูปเดียวกันกับทางช่อง YouTube นะ ตอนนี้นะคะมีคนแอบอ้างเอา รูปภาพของจ๋านะไปหากินนะคะ นั่นก็คือไปสร้างเพจหารายได้ให้ตัวเขาเอง แล้วก็ไปเรียกค่าน้ำใจหรือว่าเรียกค่า เหมือนกับว่าถ้าให้เลขถูกแล้วก็โอนมาอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จ๋าไม่เคยนะคะ ไม่เคยเรียกร้องนะคะ ก็ดังนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะคะว่าของจ๋านะภาพพื้นหลังจะเป็นท้องทุ่งนาแล้วก็วงกลมเนี่ยก็จะเป็นรูปของจ๋าเองนะคะ ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างอยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันนะคะ ใครนะคะที่มาฟังคลิปของจ๋านะคะ ในคลิปนี้ จ๋าจะมาบอกนะคะ นั่นก็คือว่าเมื่อคืนนะคะ มานอนบ้านวันแรกก็ฝันนะคะ ก็ที่จ๋า ให้เพื่อนๆน่ะ เล่าความฝันให้เพื่อนๆฟังเนาะคนเราเนาะมันก็มีจิตนะคะ ทั้งหมดอ่ะโอ้เยอะมากนะคะ จิตมันจะออกไปทางไหนหรือว่าจะไปทำอะไรอ่ะเราก็ไม่รู้เนาะดังนั้นนะคะ อันนี้มันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นจ๋าไม่ได้ฟันธงว่าเลขนี้จะออกนะคะ อยากให้เพื่อนๆอ่ะเข้าใจด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆทั้งทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะ ก็คือว่า หากชอบนะคะ ชอบแนวทางไหนหรือว่าชอบฝันของจ๋าหรือฝันเพื่อนๆนะคะ ก็เอาไปลุ้นโชคกันเอานะคะ คือว่าจ๋าไม่ได้ฟันธง 1,000,000%ว่าจ๋าฝันแล้วมันต้องแม่นมันต้องออกประมาณนี้นะคะ วันนี้จ๋าก็เลยเอาเรื่องราวที่จ๋าฝันเองดีกว่านะคะ มาฝากเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่าจะฝันให้โชคหรือเปล่านะคะเพื่อนๆก็ลองเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ดูนะคะเผื่อจะมีโชคนะ นั่นก็คือเมื่อคืนนะคะ ฝันเมื่อคืนเลยสดๆเลยนะคะจ๋าฝันนะบางคนอาจจะว่าจ๋าฝันเยอะนะคะ กินเยอะหรือเปล่าไม่ได้กินข้าวนะคะ เมื่อคืนเมารถนะคะ ไม่ใช่เมาเหล้านะคะ เมารถเนาะ เมื่อคืนนะคะจ๋าฝันว่า จ๋าเองอ่ะ เหมือนกับว่าจ๋าไปทำบุญเหมือนกับไปสะเดาะเคราะห์ที่วัดที่ไหนสักแห่งนะคะอันนี้วัดจ๋าก็จำไม่ได้นะคะซึ่งในฝันอ่ะจ๋าฝันว่าหลวงพ่อทำพิธีเพื่อนๆน่าจะเคยทำนะคะที่แบบว่าทำบุญสะเดาะเคราะห์เหมือนกับว่ามีเคราะห์แล้วเขาจะมีการหยดน้ำตาเทียนใช่ไหม อันเนี้ยเหมือนกับว่าถ้าเราจะอาบน้ำมนต์ใช่ไหมอาบน้ำมนต์หรือว่าอะไรอ่ะเขาก็จะมี อะไรลูกมะกรูดนะคะแล้วก็ใบอะไรอู้เยอะเยอะเลยนะคะที่เอามาทำใส่น้ำในกระแป๋งอ่ะ ไม่ว่าเราจะเอาไปกินหรือว่าเอาไปอาบอันนี้ก็ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็ตัวเลขที่จ๋าจะบอกในวันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคือในฝันอะเหมือนกับว่า จ๋าก็ได้ยินเสียงพระท่านสวดนะ เสียงดังมากนะคะแล้วก็เหมือนจะเป็นขันใบใหญ่ๆเลยเพื่อนๆน่าจะเคยเห็น โอ่งมังกรเหมือนสมัยแต่ก่อนนะคะแล้วมันจะมีขันใหญ่ๆขันสีขาวๆอ่ะที่แต่ก่อนนะบางคนก็เอาไว้ไปใส่บาตรบางคนก็ จะเอามาไว้ใส่ อะไรอ่ะเยอะแยะเลยนะคะเอาไว้ในตู้อันนั้นอาจจะเคยทันเห็นนะคะเคยเห็นอยู่แล้วคราวนี้ ในฝันนะ หลวงพ่อท่านก็สวด แล้วก็ทำหยดน้ำตาเทียนน่ะจ๋าเคยทำเข้าพิธีแบบเนี้ยบ่อยนะคะสมัยเป็นเด็กอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไม่เคย เดี๋ยวนี้ไม่เลยนะคะ คือว่ามันไม่มีเวลานะคะ หลังจากนั้นนะคะก็คือว่าได้ยินพระท่านสวดแล้ว เสร็จคราวนี้หยดอ่ะมันจะเป็นน้ำตาเทียนแล้วก็จะเห็นเป็นตัวเลขเหมือนจ๋าเคยคิดนะคะว่า มองเห็นน้ำตาเทียนแล้วหยดเป็นตัวเลขอ่ะ มันเป็นตัวเลขจริงๆนะคะสีแดงนะคะน้ำตาเทียนสีแดงทั้งที่เทียนเป็นสีเหลืองแต่หยดออกมาแล้วไปเป็นตัวเลขอยู่ในขันน้ำมนต์อ่ะมันจะเป็นสีแดงซึ่งนะคะตัวเลขที่จ๋าเห็นอ่ะหลวงพ่อเขาบอกว่า ดูดีๆเขาบอกงี้นะคะดูดีๆเขาไม่ได้บอกว่าทำน้ำมนต์ไว้ให้เราไปอาบเพื่อสะเดาะเคราะห์หรือว่าอะไรนะคะหลวงพ่อบอกว่าดูดีๆนะ เห็นอะไรเขาบอกงี้นะคะในฝันจ๋าก็ดู ตัวเลขที่จ๋าเห็นอะทั้งหมด4ตัวนะคะทั้งหมด4ตัวตัวแรกนะคะจ๋าเห็นเป็นเลข3เห็นเลข3นะคะตัวต่อมานะจ๋าเห็นเป็น6นะคะ เลข3เลข6เลข5เลข7เลข3เลข6เลข5เลข7นะคะ3 5 6 7มันจะไม่รวมกันนะตัวเลขอ่ะมันจะกระจายออกทีแรกอ่ะมันเต็มแต่จ๋าดูตัวเลขไม่ออกนะทีแรกมันก็กระจายเต็มไปหมดเลยแล้วคันเนี้ยอยู่ๆอ่ะมันก็จับตัวกันอ่ะเป็นตัวเลขนะคะ แล้วเป็นสีแดงซึ่งจ๋าเห็นนะคะก็จะมี3นะคะ <laughs> ทั้งหมด4ตัว3 5 6 7 3 6 7 5ประมาณนี้นะคะดังนั้นน่ะเพื่อนๆน่ะ อย่าลืมนะคะว่า6กับ9มันเป็นเลขตัวเดียวกันถ้าหากจ๋าบอกว่า3 5 6 7หรือ3 7 6 5นะคะก็3 5 6 3 9 6นะคะ3 5 6 7อ่ะเดี๋ยวจ๋าเขียนเป็นตัวเลขดีกว่า <laughs> เพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วอ่ะตัวเลขมันไม่ได้เรียงนะคะแต่ว่าจ๋าจำได้นะว่ามันเป็น3เป็น5เป็น6เป็น7มันจะเป็นเลขนี้นะคะ อ่ะถ้าเกิดว่าหากเพื่อนๆจับนะคะลองจับดูนะ3 5 6นะคะ3 5 9 5 6 7นะคะแล้วก็5 9 7อ่ะเพื่อนๆลองดูนะคะ อันนี้นะคะเป็นฝันของจ๋าเองนะคะ แล้วนะคะถ้า2ตัวนะเพื่อนๆก็3 5 5 6นะคะ5 9หรือว่า6 7กับ9 7อ่ะเพื่อนๆลองเอาไปลุ้นกันดูนะคะ แต่ว่าถ้าจับทั้งหมดนะคะ โอเคนะคะอันเนี้ยเป็นตัวเลขที่จ๋าจับออกมาให้ทั้งหมดที่จ๋าเห็นเป็นตัวสีแดงในขันน้ำมนต์นะจ๋าจะเห็น3 5 6 7นะคะเป็นตัวสีแดงเลยนะคะอันเนี้ยก็คือว่าจ๋าไม่ได้บอกนะว่า เลขนี้มันจะออก1,000,000%หรือ 100% นะคะจ๋าให้มาเป็นเพียงแค่แนวทางอยากย้ำเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะถ้าหากจับตัวเลขออกมาจ๋าก็จะจับได้นะคะ5 3 5 6 3 5 9นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันจะจับเลยนะคะแล้วก็5 6 7 5 9 7นะคะ2ตัวก็3 5 5 6 5 9นะคะ6 7 9 7 3 6 3 9 3 7นะคะอาจจะเยอะหน่อยแต่ถ้าหากเพื่อนๆไม่ชอบตัวไหนนะเพื่อนๆก็ตัดออกได้เลยนะคะตัดทิ้งได้เลยอันนี้คือไม่ว่ากันนะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้ ตัวเลขจ๋าจึงจัดมาให้ตามความฝันของจ๋านะอ่ะอันนี้ ไม่ ถ้าหากไม่ชอบนะคะเพื่อนๆกดผ่านเลยนะคะหากชอบก็ลองลุ้นดูนะคะติดไว้5บาท ลอตเตอรี่1ใบดีกว่าติดไว้ลอตเตอรี่1ใบนะคะเหมือนที่จ๋าฝันว่า จ๋าฝันได้นะคะแล้วจ๋าก็ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้สักใบ2ใบประมาณนี้นะคะเผื่อจะมีโชควันนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมเข้าไปนะคะติดตามที่แฟนเพจของจ๋าด้วยนะคะยังไงนะคะวันนี้ขอให้เพื่อนๆเนาะเฮงๆในงวดวันที่16 สิงหาคมนะคะอันนี้นะคะจะเป็นงวดวันที่ หลายท่านนะคะบอกว่าจ๋าไม่บอกงวดจ๋าก็ต้องขออภัยนะคะงวดวันที่16สิงหาคมนี้นะคะอันนี้ก็ เป็นแค่แนวทางนะคะ หากเพื่อนๆชอบก็จัดนะคะ ขัดก็ผ่านนะ อาจจะไม่ได้บังคับหรือว่าจะไม่ได้ฟันธง1,000,000%ว่าเลขนี้จะออก1,000,000%ประมาณนี้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอฝากช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แล้วก็แฟนเพจนะคะ ทาง Facebook ของจ๋าด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ